สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชควันที่สอง เอ่อธันวาคมนะคะหกสิบสามเมื่อวานขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ถูก นะคะโดยเฉพาะแปดสี่คนที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วพารวยก็จะรู้ว่าหมอแก้วเน้นไว้ว่าเลขแปดเนาะถ้าใครไปจับคู่ได้ดวงสมพงษ์ก็ยินดีด้วยนะคะขอให้เฮงๆปังๆกันต่อไปนะคะทุกคนในกลุ่มแล้วก็วันนี้นะคะเมื่อเช้าใส่บาตรเอาบุญมาฝากทุกๆคนค่ะอย่าลืมอนุโมทนาสาธุบุญในครั้งนี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายรายการดวงดีช่วงประมาณบ่ายสามถึงสี่โมงเย็นฝากติดตามทางเพจดวงดีด้วยนะคะใครจะถามหวยฮานอยหรือหวยละหวยลาวก็ถามได้เนาะว่าวันนี้จะต้องซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรจะให้โชคพวกให้ลาภพวกคุณบ้างค่ะให้ซื้อเลขคนรักคู่ครองใครมีแฟนก็ซื้อเลขแฟนซื้อเลขคนรักได้เลยถ้าแต่งงานกันแล้วก็ง่ายเนาะก็ยกหูโทรถามกันว่าเฮ้ยวันนี้ตัวเองเลขอะไรดีคะอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครเป็นสาวโสดหนุ่มโสดแก้วแนะนำว่าให้คุณซื้อเลขคนที่เราแอบรักแอบชอบก็ได้นะแต่ถ้าใครไม่มีคนที่แอบรักแอบชอบเลยก็เรารู้สึกว่าเรารักใครที่สุดเราก็ซื้อเลขคนนั้นนะคะแต่ถ้าเรามีคนที่เรารู้สึกรักรู้สึกดีรู้สึกชอบก็ซื้อเลขเกี่ยวเขาไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิดอายุหรือเบอร์มือถือเบอร์ติดต่อ นะคะแต่ถ้าเราคุยกันได้ก็ถามเลยว่าชอบเลขอะไรนะส่วนคนที่เกิดวันจันทร์ และวันพฤหัสให้ซื้อเลขคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านถ้าบ้านหลังนั้นมีคุณอยู่คนเดียวคุณก็ซื้อเลขคุณเองนะจ๊ะเลขของคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านอย่างเมื่อวานแก้วก็ถามน้องเจงน้องเจงก็ให้แก้วถูกฮานอย วี พี สามหนึ่งเหมือนกันทั้งที่เขาให้เจ็ดในกลุ่มแต่ก็เหมือนลูกบอกว่ามาซื้อสามหนึ่งสี่อยู่เขาพูดลอยๆเราก็เลยซื้อก็ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองซื้อเลขคนอายุน้อยที่สุดในบ้านจะให้โชคนะคะจันทร์และพฤหัส ส่วนคนเกิดวันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำบุญทำทานรับรองเฮงรับรองปังรับรองรวยค่ะลองดูนะคะคนวันอังคารเลขการทำบุญทำทานจ้ะ ส่วนคนที่เกิดวันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับถ้าใครทำงานค้าขายธุรกิจส่วนตัวให้ซื้อเลขของแผงเลขที่เราขายของนะหรือเราขายของที่บ้านเราก็ซื้อเลขที่บ้านเราขายของตรงไหนเราซื้อเลขที่ตรงนั้นนะคะวันพุธซื้อเลขที่การทำงานหรือการค้าขายจะดีแต่ถ้าใครเป็นลูกจ้างก็ทำงานที่ไหนก็ซื้อเลขอันนั้นนะส่วนใครที่อยู่บ้านเฉยๆเราได้เงินจากทางไหนเราก็ซื้อเลขเกี่ยวกับการที่เราได้เงินจากทางนั้นจะมีโชคส่วนคนเกิดวัน ศุกร์ให้ซื้อเลขคนรักคู่ครองใครมีแฟนซื้อเลขแฟนใครมีคนเลขที่แอบรักแอบชอบแอบหลงแอบปลื้มอยู่ก็ซื้อเลขอันนั้นได้เลยรับรองเฮงค่ะ วันศุกร์แต่ถ้าเป็นสาวโสดหนุ่มโสดไม่ได้รู้สึกรักใครชอบใครไงให้ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเองย้ำนะวันศุกร์ถ้าไม่ได้รักไม่ได้ชอบใครอยู่แบบโสดจริงๆเลยไม่มีแฟนเลยก็ซื้อเลขที่ตัวเองชอบได้เลยนะจ๊ะ ส่วนวันเสาร์นะคะให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชนดูปากหมอแก้วนะเลขที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชน นะคะจะเฮงค่ะ จบไปแล้วกับแนวทางการเสี่ยงโชคในวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ